อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับสลาเวียปรากเล่นดีกว่าและสมควรเป็นผู้ชนะในศึกยูโรปาลีก เลสเตอร์ซิตี้ต้องตกรอบยูโรปาลีกคาบ้านหลังพ่ายต่อสลาเวียปราก0-2 ในรอบ 32 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา เราแพ้ให้กับทีมที่ดีกว่าผมขอรับผิดชอบสำหรับการเลือกตัวนักเตะ ผมเลือกนักเตะที่คิดว่าน่าจะชนะได้ เราสร้างโอกาสไม่มากตลอด 2 เกมเราไม่ได้ป้องกันด้วยความเอาจริงเอาจังเราเสีย 2 ประตูที่น่าผิดหวัง ทีมที่ดีกว่าคือผู้ชนะนัดนี้ เราเริ่มเกมได้ค่อนข้างดีแต่เราไม่มีคุณภาพมากพอในการทลายเกมรับพวกเขา ผมไม่อยากหาข้อแก้ตัวมากมายหรอกนะแต่เราขาดนักเตะสำหรับใช้งานในแนวรุก อย่างไรก็ตามผมก็คาดหวังว่าให้เราแสดงอะไรออกมาให้มากกว่านี้ ผมผิดหวังที่ตกรอบแต่เรารู้ดีว่าเรายังดีไม่พอ ร็อดเจอร์กล่าว แคสเปอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูเลสเตอร์ซิตี้ยอมรับสิ่งที่ทีมยังขาดคือความดุดันหลังเปิดบ้านพ่ายให้กับสลาเวียปราก0-2 ในศึกยูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 จบ 2 นัดตกรอบด้วยสกอร์รวมเดียวกันและยุติเส้นทางฟุตบอลยุโรปไว้แต่เพียงเท่านี้ มันน่าผิดหวังผมไม่คิดว่าเราจะแก้ตัวอะไรได้เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ใน 2 เกมทีมที่ดีกว่าเป็นผู้ชนะมันจึงเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง พวกเขาทำได้ดีกว่าเราแม้เราจะเริ่มเกมได้ดีแต่พวกเขาบีบพื้นที่เข้าใส่สร้างปัญหาให้กับเราในการครองบอล และพวกเขาก็โจมตีใส่เราในครึ่งหลัง เราเล่นได้ดุดันน้อยเกินไปนั่นคือสิ่งที่เราผิดหวัง ผมไม่เห็นแง่บวกอะไรจากเรื่องนี้มันน่าเจ็บปวดและมันจะทำให้เรารู้สึกไปอีกสักพัก อย่างไรก็ตามโลกฟุตบอลของเราเวลานี้เป็นโลกที่บ้าคลั่ง และมีเกมสำคัญในวันอาทิตย์ ฉะนั้นเมื่อผ่านพ้นเกมนี้ไปเราก็ต้องก้าวต่อไปแม้เราไม่อยากจะลืมมันก็ตามชไมเคิลกล่าว แฟนบอลลิเวอร์พูลคงไม่ปลื้มเมื่อมีการคาดการณ์ว่าหงแดงหลุดตำแหน่งท็อปโฟร์ขณะที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจบฤดูกาลนี้จากการคำนวณของซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ สถานการณ์ในปัจจุบันของเดอะเรดค่อนข้างน่าผิดหวังเมื่อพวกเขารั้งอันดับ 6 โดยแพ้ในเกมลีก 4 แมตช์ติดต่อกันเสียไปถึง 10 ประตู โดยในเวลานี้ทีมของเจอร์เกนคล็อปตามหลังเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ถึง 19 คะแนนและเป็นรองเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับ 4 อยู่ถึง 5 คะแนนด้วยกัน จากการคำนวณของซุปเปอร์คอมระบุยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์จะจบฤดูกาลในอันดับ 5 ส่งผลให้พวกเขาต้องลงไปเล่นในศึกยูโรปาลีกในซีซั่นหน้าหากพวกเขาไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ได้ ขณะที่ทีมอันดับ 4 คาดว่าน่าจะเป็นเชลซีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนับตั้งแต่ที่พวกเขาได้โทมัสทูเคิลเข้ามากุมบังเหียนแทนแฟรงค์ลัมพาร์ด โดยในเวลานี้ทีมยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นตลอด 8 เกมในทุกรายการ ส่วนแชมป์ยกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทำผลงานได้อย่างน่าสุดเหลือเชื่อโดยการเก็บชัยชนะ 19 นัดติดต่อกันในทุกรายการ ที่สำคัญเรือใบสีฟ้ายังมีลุ้นแชมป์อีก 3 รายการได้แก่ FA คัพ คาราบาวคัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าซีซั่นที่ผ่านมาโดยพวกเขาจะจบที่อันดับ 2 ส่วนเลสเตอร์จะคว้าอันดับ 3 ส่งผลให้พวกเขาได้ไปเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยใบโตยุโรปอีกครั้ง ขณะที่เวสต์แฮมปัจจุบันรั้งอันดับ 4 แต่สุดท้ายจะจบในอันดับ 6 โดยเหนือกว่าท็อตแนมฮอสเปอร์ เอเวอร์ตัน และแอสตันวิลล่า สำหรับสโมสรที่ต้องโบกมือลาลีกสูงสุดก็คงหนีไม่พ้นจากที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ตั้งแต่แรกนั่นก็คือเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม เวสต์บรอมวิชอัลเบียน และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เลสเตอร์ซิตี้ลงเล่นเกมยูโรปาลีกรอบน็อกเอาท์ 32 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กลับมาเปิดเลสเตอร์ซิตี้สเตเดียมรับการมาเยือนของสลาเวียปาร์คหลังจากที่บุกไปเสมอที่บ้านของสลาเวียปาร์คมา 0-0 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เลสเตอร์ขอเพียงชนะได้ในบ้านตัวเองก็จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไป ขณะที่ทีมเยือนต้องออกมาชนะที่เลสเตอร์ซิตี้สเตเดียมหรือไม่ต้องเสมอแบบมีสกอร์จะได้ผ่านเข้ารอบตามกฎประตูทีมเยือน เบรนแดน ร็อดเจอร์จัดทัพผู้เล่นใหม่หลังเจมส์แมดดิสันเจ็บสะโพกในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดโดยใช้ยูริเตเลมองขยับขึ้นมาเล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์แล้วส่งฮัมซาชาวดี้ลงยืนคู่กับวิเฟตเอดิดี้ ขณะที่ฮาวิบานมีชื่อเป็นตัวสำรองโดยให้มาร์คอัลเบตันลงลากเลื้อยทางกราบซ้ายแทน ส่วนเคลิซี่อิเฮียนาโชไม่มีชื่อในเกมนี้เนื่องจากติดโทษแบน เริ่มเกมมาได้แค่ 3 นาทีเซนกิสซุนแดพาบอลไปถึงเส้นหลังยิงอัดเข้ามาที่เสาแรกไปที่เซฟผู้รักษาประตูจังหวะ 2 ก็ถูกเคลียร์ทิ้งออกไปได้อีก เกมในช่วง 20 นาทีแรกเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าแต่ยังหาจังหวะเข้าทำแบบชัดเจนไม่ได้ นาทีที่ 26 โอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรกในเกมนี้ของเลสเตอร์จอห์นนี่อีแวนแทงให้กับมาร์คอัลเบรตันยิงด้วยขวาแต่บอลเบาเกินไปไปตรงตัวผู้รักษาประตูองเดรโคล่า นาทีที่ 28 คราวนี้เป็นโอกาสของทีมเยือนบ้างนิโคลายสแตนซูสาดโด่งเข้ามาในแดนเลสเตอร์ ชากลาโซยุนซูมงไปเข้าทางอับดุลลาซิมาตัวลูกของสลาเวียปลาสยิงทันทีบอลหลุดกรอบไปนิดเดียว นาทีที่ 38 ทีมเยือนตัดบอลได้ทางริมเส้นฝั่งขวา อเล็กซานเดอร์บาร์เปิดเข้ากลางมาให้กับแยนคุสตาโขกคนเดียวโล่งๆ บอลหลุดข้างเสาออกไป จบครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ 0-0 เริ่มครึ่งหลังมาได้แค่ 2 นาที สลาเวียปรากมาได้ลูกเตะมุม แยนคูสตาโฉบเข้ามาโขกเช็ดที่เสาแรก บอลตกลงมากลางประตู อย่างดีที่วิลเฟรดเอเดดี้หวดทิ้งออกมาได้ นาทีที่ 48 สลาเวียปรากก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำ นิโคลายสแตนซู ได้บอลครอสลึกจากฝั่งซ้ายมาเสา 2 ลูคัสโปวอร์ดโฉบเข้ามายิงด้วยซ้ายเข้าประตูไป แคสเปอร์ชไมเคิลหมดสิทธิ์ ทีมเยือนออกนำ 1-0 ร็อดเจอร์เปลี่ยนตัวทันที 3 คนรวด เอาฮาวิบาน ริคาโดเปเรราและทิโมธีคาสตันเย่ลงมาเล่นแทนมาร์คอัลไบตัน ฮัมซาชาวดีและดานิเอลอามาตี เลสเตอร์มาเสียประตูที่ 2 จากการยิงไกลนอกกรอบเขตโทษของอับดุลลาซิมาในนาทีที่ 79 เลสเตอร์ตามหลัง 0-2 และจะต้องยิงถึง 3 ลูกหากต้องการจะผ่านเข้ารอบ ร็อดเจอร์เปลี่ยนตัวอีกครั้ง ส่งซิดนีย์ตาวาเลสลงมาแทนเซนกิสอุนแด ช่วงเวลาที่เหลือเลสเตอร์พยายามทำประตูคืนแต่หาจังหวะจบไม่ได้ จบเกมเลสเตอร์พ่ายไป 0-2 รวมผล 2 นัดพ่ายไป 0-2 ตกรอบ 32 ทีมสุดท้าย นัดต่อไปเลสเตอร์จะเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์เวลา 19 นาฬิกา 5 กุนซือคว้าชัยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้มากที่สุด อันดับ 1 ฮันดีเตอร์ฟลิก 93% เข้ามารับงานคุมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในช่วงปลายปี 2019 และสามารถพาทีมยึดบัลลังก์เจ้าสโมสรยุโรปได้เลย โดยเคยนำต้นสังกัดลงเล่นในถ้วยใบใหญ่สุดของทวีปไปแล้ว 15 เกม เก็บชัยชนะไปถึง 14 เกมเลยทีเดียว แถมยังไม่เคยพบกับความพ่ายแพ้แม้แต่นัดเดียว ค่าเฉลี่ยของการคว้าชัย ตัวเลขจึงสูงถึง 93% อันดับ 2 หลุยส์เอลิเก้ 73% กุนซือทีมชาติสเปนคนปัจจุบัน เคยสวมบทเป็นกุนซือเจ้าบุญทุ่มบาซ่าระหว่างปี 2014 ถึง 2017 และเคยพาทีมเป็นเจ้าสโมสรยุโรปในช่วงฤดูกาล 2014-2015 ได้ด้วย โดยเคยนำต้นสังกัดลงเล่นถ้วยใบใหญ่ที่สุดของทวีปมาทั้งหมด 33 เกม เก็บชัยได้ถึง 24 นัด เสมอ 3 นัด แพ้ 6 นัด ค่าเฉลี่ยของการคว้าชัยอยู่ที่ตัวเลข 73% อันดับ 3 อันเดียปิโล 71% เพิ่งรับงานคุมทีมลูกหนังเป็นครั้งแรก หลังจากที่ไอมาลายูเวนตุสแต่งตั้งให้เป็นกุนซือในช่วงก่อนเริ่มฤดูกาล โดยเพิ่งนำต้นสังกัดลงเล่นในถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปไปเพียง 7 เกมเท่านั้น แต่ก็เก็บชัยได้ถึง 5 นัด และแพ้ไป 2 นัด ค่าเฉลี่ยจึงอยู่ที่ 71% อันดับ 4 ดีเตอร์เฮกคิง 70% แม้ตอนนี้จะยังว่างงาน แต่กุนซือเยอรมันวัย 56 ปี เคยนำทัพหมาป่าโวล์ฟบวก ลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงระหว่าง 2015 ถึง 2016 มาแล้ว 10 เกม เก็บชัยชนะได้ 7 นัด แพ้ 3 นัด ค่าเฉลี่ยการคว้าชัยชนะจึงอยู่ที่ 70% อันดับ 5 จุฟไฮเกต 68% ตำนานกุนซือชาวเยอรมัน เคยสัมผัสบัลลังก์เจ้าสโมสรยุโรปมาแล้ว 2 ครั้ง เริ่มจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในฤดูกาล 1997 ถึง 1998 และบาเยิร์นมิวนิกปี 2012 ถึง 2013 โดยเคยนำทั้งสองอดีตต้นสังกัดลงเล่นในถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปไปทั้งสิ้น 47 เกม คว้าชัยชนะ 33 นัด เสมอ 7 นัด แพ้ 7 นัด จึงมีค่าเฉลี่ยการคว้าชัยชนะอยู่ที่ตัวเลข 68%